ในวันหยุดสุดสบายของคุณที่รายล้อมไปด้วยเสียงคลื่นและเสียง
แม่ แม่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน แม่อย่าเข้าไป
ไอ้ นี่ใช่ไหม คนนี้ใช่ไหม ที่ทำลูกสาวฉันท้องอะทำไก่แล้วนะฮะ
เดี๋ยวนะครับ
หยุดพูดไปเลยนะ
ไม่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 ใช่
คนเขามีพ่อมีแม่นะ
ไม่ใช่ผมนะครับ
เพิ่งเห็นรูปนั่งซบไหล่ที่โซฟาแบบเนี้ย ดูยังไงก็บ้านใหม่หลังเนี้ย ฉันจำได้แม่นเลย
เฮ้ย ป้าครับ นี่มันไม่ใช่ที่นี่นะครับ ถึงจะเหมือนกันก็เถอะ
ฮัลโหลเยสี่เหรอ ตอนนี้กำลังมีเรื่องเลยรีบมาด่วนมันกำลังดื้อเลย
คนนี้ใช่ไหมเจ๊
ก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ เชื่อกันหน่อยสิครับป้า
จะไม่ใช่ได้ไง หลักฐานมีอยู่ทนโทษเนี่ย ลูกฉันบอกมาฮะไอ้หนุ่มบ้านใหม่ป้ายแดง ที่สวยๆดูดีในซอยนี้ก็เห็นจะมีแต่ที่นี่นี่แหละ ไม่มีหลังอื่นแล้ว
นี่เข้าไปในซอยอีก สองร้อย เมตรเลี้ยวซ้ายมีโครงการบ้านใหม่กริปสไตล์โมเดิร์นแบบนี้เลยป้า แบบนี้เลย โมเดิร์นด้วย
ทำไมไม่บอกพ่อก่อนนะ
หนูบอกพ่อกับบอกแม่แล้ว ออกตัวแรงกันเกิน
ขอโทษครับ ไปไปผิดบ้านว่ะ
ถอยเร็วเร็วเร็ว
บ้านรีโนเวทแล้วของแบม สวยเฉียบเนียบกริบขนาดนี้ ใครๆก็คิดว่าเป็นบ้านใหม่ และยังมีบ้านมือสองรีโนเวทสวยๆแบบนี้อีกเพียบที่แบม